ชื่อสุทธิรักษ์เวชวรุตนะครับ <laughs> ดีใจได้ชื่ออาจารย์หมอวรุณมาอยู่ในนามสกุลด้วย เอเมน ก็เรื่องที่จะแบ่งปันนะครับ เกี่ยวเรื่องการขายบ้านนะครับ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้านะครับ ก็คือเมื่อช่วงเดือนหกที่ผ่านมานะครับ ก็พระเจ้าเร้าใจให้คุยกับภรรยาว่า ตัดสินใจว่าเราจะ ย้ายนะครับจากที่เมืองไทยไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่อเมริกานะครับ ไปอยู่กับพี่สาวภรรยาที่อยู่ที่นั่นนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มีช่องทางหลายๆช่องทางที่เข้ามา แต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต่อการย้ายไปอยู่ที่นั่นก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็เร้าใจให้ ว่าเอ๊ะเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็มีบ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่ที่ตั้งใจว่าจะขาย ก็ประกาศขายตั้งแต่เดือนหกนะครับ ซึ่งสภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ เพราะมีแต่ข่าวว่าขายไม่ได้ ขายไม่ออกนะครับ อสังหาเหลือกันเต็มตลาดเลยเนาะ ก็ ด้วยความ ตื่นเต้นตอนนั้น ก็วิ่งไปบอกหัวหน้าเลยว่าหัวหน้าครับ สิ้นเดือนเจ็ดจะออกเลยครับ จะบินเลย นะ บ้านก็ยังขายไม่ได้ <laughs> พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่มีพระคุณนะครับ ก็ไปเร้าใจให้หัวหน้าหัวหน้าบอกว่า ขายบ้านได้แล้วหรอบอก ขายได้ครับ ขายได้แน่นอนนะ ไปด้วยความมั่นใจมาก
อืม
ปรากฏว่ามันขายไม่ได้
อืม
แล้วถ้าเป็นปกติก็คือหัวหน้าก็คือก็ให้ออกใช่ไหมครับ ก็ปล่อยตามนั้น แต่ว่าอัศจรรย์มากพระเจ้าก็ให้หัวหน้าบอกว่า ทำไปก่อน ขายได้แล้วค่อยมาบอก นะ
อืม
ทำไปก่อน ก็ทำต่อไปครับพี่น้อง จนกระทั่งถึงเดือนเนี่ย เดือนนี้เลยเดือนสิบแล้วเนาะ ก็ทำไปสามเดือน จนกระทั่ง ก็ยังขายไม่ได้สักที มีคนมาดูแล้วก็เงียบนะครับ มาแล้วสนใจซื้อแต่ราคาก็คือต่ำกว่าที่เราต้องการไปเยอะพอสมควร ก็ ความเชื่อถดถอยเล็กน้อย นะ แล้วก็หวังใจ ก็ยังมีความหวังใจอยู่ แต่ก็เหมือนมันใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆแล้วเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่ง ปรากฏตอนที่อาจารย์อาจารย์รอนนี่มานะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าได้รับการวางมือเนาะ แล้วก็ วันถัดมานะครับ ถ้าพี่น้องไปก็คือวันที่อาจารย์หมออยู่นะครับ แล้วก็ไปรับการวางมือจากอาจารย์หมอ พอรับการวางมือจากอาจารย์หมอปุ๊บก็ได้ยินเสียงพระวิญญาณนะครับ ตอนที่ล้มอยู่บอกว่าให้ พูดออกมาเลย สิ่งที่เราปรารถนา พระวิญญาณอยู่ด้วย พระเจ้าอยู่ด้วยแล้ว แล้วพระเจ้าจะทำให้เกิดขึ้น ก็ มีคำหนึ่งหลุดออกมาเลย บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ จะขายบ้านได้ภายในหนึ่งสัปดาห์
เอเมน
น้องรอมาสามเดือนนะ ก็หลุดออกมาเลยว่าขอบคุณพระเจ้าที่จะขายบ้านในหนึ่งสัปดาห์แล้วพระวิญญาณก็บอกว่าไม่ใช่ขอแบบนี้ไม่ถูก ต้อง ไม่ใช่ว่าจะขายได้ในหนึ่งสัปดาห์แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ขายบ้านได้แล้วในหนึ่งสัปดาห์นี้ในสัปดาห์นี้
เอเมน
แล้วก็โอ้พระเจ้า วันอาทิตย์วันนั้น ผ่านไปมีเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ภายในภายในหนึ่งสัปดาห์นะแล้วก็อธิษฐาน ก็ทุกครั้งก็จะขอบคุณขอบคุณพระเจ้าขายบ้านได้สัปดาห์นี้ขายบ้านได้แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ขายบ้านได้ในสัปดาห์นี้ก็ภรรยานะก็ก็อยู่ด้วยตลอดเวลานะภรรยาก็เอ๊ะ ก็เชื่อร่วมกันนะครับ อัศจรรย์มากช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่จะไปวางมือกับอาจารย์เนี่ย คนดูบ้านเริ่ม เงียบ เริ่มหายเงียบไปนะหลังจากที่กลับจากอาจารย์หมอปุ๊บปรากฏว่าในสัปดาห์นั้นสัปดาห์เดียวเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาดูบ้าน สามเจ้า สามรายนะครับแล้วทั้งสามราย ซื้อหมดเลย
เย้
แล้วได้ในราคาที่เราต้องการด้วยนะมีทั้งซื้อแบบไปกู้ซื้อผ่อนนะครับ
ว้าว
ทีนี้ก็เลยเอ๊ะเอายังไงดีได้สามเจ้าเลยขอบคุณพระเจ้าทีนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่ภรรยาเขาก็ไม่ได้บอกเราก็คือเขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากจะให้ลูกเรียนจนถึงสิ้นปีเนอะแล้วก็ต้นปีค่อยบินไปนั้นขายบ้านอยากให้คนที่ซื้อเนี่ยให้เราอยู่จนถึง นานที่สุดนะธันวาได้ก็ดีมกราได้ยิ่งดีเลยพระองค์อย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าเจ้าแรกซื้อไปปุ๊บก็ เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเออเขาจะย้ายเข้าเมื่อไหร่ นะเจ้าที่สองคือบอกเขาอยากเข้าตุลาเลยแล้วก็โอไม่ได้ จนกระทั่งรอเจ้าที่สามนะครับเจ้าที่สามเนี่ยมาแบบอัศจรรย์มากคือมา ตอนที่โทรมาบอกว่าเออขายบ้านใช่ไหมมีเสียงเด็กวัยรุ่นหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกันเราก็นึกว่าโอ้สงสัยเด็กโทรมา โทรมาแกล้งแล้วเนี่ยเนาะปรากฏปรากฏว่าก็นัดมา แล้วก็มาเสร็จปุ๊บ วันถัดมานะก็คือเขามาดูวัน วันไม่แน่ใจวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เขามาดูเสร็จปั๊บเขาก็คือตกลงใจเอาเลย นะครับอ่าแล้ววันถัดมาก็คือเขามาวางเงินมัดจำเลย นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเขาก็ให้เราอยู่ได้จนถึง จนที่เราต้องการเลยคือกลางเดือน มกรา
เอเมน
เมน
เอเมนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับ